สวัสดีครับทุกคนผมเกียร์นะครับในช่อง Gear Pannawat วันนี้เนี่ยผมมี ห้า mindset ที่จะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยแย่ลงลองมาเช็คกันหน่อยนะครับว่าในชีวิตของคุณเนี่ยมี mindset แบบนี้หรือเปล่า ถ้าคุณมี mindset แบบนี้เนี่ยมันจะกดให้ชีวิตของคุณเนี่ยแย่ลงเรื่อยๆเรื่อยๆลองมาเช็คกันดูหน่อยนะครับและถ้ามีอยู่ใน list เนี่ยควรที่จะแก้ไขนะครับควรที่จะแก้ไข บางคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ว่า mindset ของเราเนี่ยความคิดของเราเนี่ยมันมีความสำคัญขนาดไหน จริงๆ แล้วเนี่ย mindset ของเรามันมีความสำคัญมากๆ มากถึงขั้นที่คุมชีวิตของเราได้เลยว่าเราจะเดินไปทางไหน เส้นทางชีวิตของเราจะเป็นยังไง เราจะทำอะไรอยู่ที่ความคิดอยู่ที่ mindset ของเรานี่แหละ ว่าเราจะทำยังไงกับชีวิตของเรา ซึ่งถ้าเรามี mindset แย่ๆ mindset ที่อันตรายติดตัวอยู่เป็นระยะเวลานานเนี่ย มันก็จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยแย่ลงแย่ลงแบบไม่พัฒนาไปไหน และถ้าคุณเป็นคนที่อยากจะพัฒนาตัวเอง หรือเป็นคนที่อยากประสบความสำเร็จ การที่ได้มาเช็ค mindset ของตัวเองแบบนี้เนี่ยก็ดีเหมือนกัน ถ้าเรารู้ตัวว่าเราไม่ดีตรงไหนเราก็ควรที่จะแก้ไข และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เรามาเริ่มเช็คกันที่ mindset แรกกันเลยดีกว่านะครับ ข้อแรกเลยนะครับ กลัวการล้มเหลว คุณเป็นคนที่กลัวการล้มเหลวหรือเปล่าครับ ถ้าคุณเป็นคนที่กลัวการล้มเหลวเนี่ยเราต้องปรับ mindset กันสักหน่อยครับผม ปรับจูนกันสักนิดนึง คือการล้มเหลวเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าเป็นสิ่งที่ต้องเจอในชีวิตอะนะ ต้องเจอเลยความล้มเหลว ไม่ว่าจะเป็นความล้มเหลวในเรื่องเรื่องการงานก็แล้วกันเรื่องธุรกิจ เรื่องชีวิต เรื่องความรัก เรื่องครอบครัว จริงๆแล้วเนี่ยความล้มเหลวมันเป็นความท้าทายของชีวิตนะ ถ้าเราปรับมุมมองตรงนี้ได้ ความล้มเหลวเนี่ยมันจะกลายเป็นความท้าทาย และคุณเนี่ยก็จะยิ่งกล้าทำอะไรได้มากขึ้น ถ้าคุณไม่กลัวการล้มเหลว และถ้าคุณยังมี mindset กลัวการล้มเหลวอยู่เนี่ยชีวิตของคุณจะไม่ได้เริ่มเดินไปไหน เพราะคนที่เขากลัวการล้มเหลว ในสมองของเขามันจะวิเคราะห์เลยว่าโอเค ถ้าเราไม่อยากล้มเหลว เราก็ไม่ต้องทำเราไม่ต้องเสี่ยง ไม่เสี่ยงเท่ากับไม่ล้มเหลว ก็เลยไม่เริ่มทำมันทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยไม่ได้เริ่มทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันสักที และเหมือนอย่างที่บอกครับผม ถ้ามี mindset แบบนี้ เราต้องแก้ไขครับผม วิธีการแก้ไขก็คือปรับ mindset ตัวเอง ทีละนิดทีละนิด คือมันเปลี่ยนปึ้งขึ้นมาไม่ได้หรอกความคิดคน มันเปลี่ยนแบบปึ๊บเปลี่ยนวับเลยไม่ได้ เราต้องค่อยๆครับผม ลองเปลี่ยนมุมมองดูว่าความล้มเหลวเนี่ยมันคือบันไดสู่ความสำเร็จ ความล้มเหลวมันคือประสบการณ์ที่เราได้เจอ และความล้มเหลวเนี่ยมันคือสิ่งที่ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น เป็นสิ่งที่ทำให้เราเติบโตมากขึ้น เพราะฉะนั้นอย่าไปกลัวความล้มเหลวครับผม ความล้มเหลวเนี่ยเป็นเพื่อนของคนที่จะประสบความสำเร็จเลย เพราะก่อนที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยต้องเจอความล้มเหลวเยอะมากเลยครับผม เชื่อผมเถอะว่าเจอเยอะ ข้อสองนะครับ คุณมีนิสัยไม่ชอบเรียนรู้ จริงๆ แล้วคนที่จะพัฒนาตัวเองเนี่ยต้องเป็นนักเรียนรู้นะครับ ต้องเป็นนักเรียนรู้ ถ้าอยากจะพัฒนาตัวเองอยู่ตลอด อยากเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ คุณต้องเรียนรู้ การเรียนรู้ไม่ได้มีแค่ในห้องเรียนเท่านั้น จริงๆ แล้วการเรียนรู้ในห้องเรียนเนี่ยอาจจะไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นสำหรับสำหรับบางคน แต่ว่าการเรียนรู้แบบเรียนรู้ในชีวิตเนี่ยเรียนรู้นอกห้องเรียนเรียนรู้อยู่ตลอดเนี่ยมันจำเป็นครับจำเป็นตลอดชีวิตเลยโลกนี้เนี่ยมันมีทักษะมีความรู้ให้เราได้ศึกษาเยอะผมเชื่อเลยว่าคนคนหนึ่งเนี่ยถึงเขาจะเป็นอัจฉริยะระดับโลกเลยนะเขาก็ไม่สามารถเรียนรู้ทุกอย่างบนโลกได้หรอกครับเขาต้องมีสิ่งที่เขาถนัดและเขาหมกมุ่นเรียนรู้ในเรื่องนั้นเยอะๆแต่เชื่อเถอะครับว่าทักษะในโลกนี้เนี่ยมันมีเยอะมากจนเราศึกษาแบบไม่ไม่รู้จบหรอกครับเราศึกษาได้ตลอดและถ้าคุณเป็นคนที่มี mindset แบบไม่ชอบศึกษาเนี่ยควรแก้ไขครับผมอยากให้ชีวิตดีขึ้นใช่ไหมศึกษาเรียนรู้สักหน่อยครับผมไม่ว่าจะอ่านหนังสือเล็กๆน้อยๆก็ได้ฟังพอดแคสต์เล็กๆน้อยๆหรือว่าหาความรู้ใน YouTube นี่แหละหาความรู้ใน YouTube ในสิ่งที่ตัวเองชอบแบบชอบวาดรูปก็หาความรู้เรื่องการวาดรูปชอบเล่นดนตรีก็หาความรู้เรื่องการเล่นดนตรีอยากจะพัฒนาให้ตัวเองพูดภาษาที่สองได้ก็เรียนรู้ฝึกฝนนั่นแหละครับฝึกฝนไปเรื่อยๆอย่าเป็นคนที่ไม่ชอบการเรียนรู้นะถ้าเป็นแบบนั้นระยะยาวเนี่ยชีวิตจะแย่เอาได้นะครับข้อที่สามนะครับขาดการมีวินัยซึ่งข้อนี้สำคัญมากๆคำว่าวินัยเนี่ยสำหรับผมสำคัญมากๆวินัยเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้คุณตื่นเช้าขึ้นมาได้ในขณะที่คุณยังงัวเงียอยู่วินัยทำให้คุณออกกำลังกายได้ในวันที่คุณเหนื่อยล้าแบบไม่อยากออกในวันที่คุณรู้สึกท้อแท้ใจในเรื่องอื่นๆวินัยยังทำให้คุณไปทำสิ่งที่คุณต้องทำได้และในบางครั้งวินัยก็ทำให้ผมหยิบกล้องวิดีโอมาอัดคลิปอยู่เหมือนที่เห็นอยู่ตอนนี้เลยซึ่งต้องใช้วินัยครับเรื่องเรื่องพวกนี้เนี่ยต้องใช้วินัยวินัยในการใช้ชีวิตเนี่ยสำคัญนะครับวินัยในการกินวินัยในการฝึกฝนวินัยในการพัฒนาตัวเองพวกนี้เนี่ยสำคัญหมดซึ่งถ้าใครปล่อยให้ตัวเองไม่มีวินัยเป็นระยะเวลาแบบเป็นปีๆแบบนี้เนี่ยแย่เลยครับผมคุณไม่ต้องมีวินัยแบบเป๊ะจนถึงขั้นแบบขั้นขั้นโอเวอร์คือคุณเนี่ยไม่ต้องมีวินัยแบบให้มันเป๊ะขนาดนั้นก็ได้ไม่ต้องมีวินัยแบบกินก็ต้องกินดีมากๆระดับนักเพาะกายศึกษาก็ศึกษาเยอะมากๆไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ครับผมแค่ไม่ปล่อยปละละเลยตัวเองจนชีวิตตัวเองสเปะสปะก็พอสุดท้ายยังไงก็ต้องมีวินัยนะครับต้องมีวินัยถึงจะไม่ต้องเป็นวินัยที่เข้มอะไรขนาดนั้นแต่จริงๆชีวิตต้องมีวินัยครับผมผมบอกเลยว่าถ้าชีวิตไม่มีวินัยเนี่ยคุณก็จะใช้ชีวิตแบบ autopilot คือใช้ชีวิตไปเรื่อยๆใช้ชีวิตไปตาม flow ตามทางไปเรื่อยๆมันก็ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกหรอกแต่ถ้าคุณอยากเป็นคนที่ดีขึ้นคุณต้องมีวินัยครับผมข้อที่สี่นะครับมี mindset ลบๆอยู่ตลอดหรือเป็นคนที่คิดลบคิดอคติอยู่ตลอดข้อนี้เนี่ยก็สำคัญเหมือนกันจริงๆสำคัญทุกข้อนะคือการที่คุณมีอคติกับทุกๆอย่างในชีวิตเนี่ยมันทำให้เลนส์ที่คุณมองชีวิตเลนส์ที่คุณมองชีวิตก็คือสายตาบวกกับ mindset ของคุณ mindset ที่อยู่ในสมองของคุณสายตาที่คุณมองผ่านโลกแบบ เลนส์ที่คุณมองโลกใบนี้มันคือสายตาที่มองบวกกับ mindset ที่อยู่ในหัวซึ่งถ้าคุณเป็นคนที่มี mindset แบบมีอคติอยู่ในหัวเนี่ยการที่คุณมองโลกออกไปเนี่ยมันก็จะมีแต่เรื่องแย่ๆมันไม่ค่อยมีเรื่องดีหรอกครับถ้าคุณโฟกัสแต่เรื่องแย่ๆเพราะว่าโลกนี้เนี่ยโลกกลมๆใบนี้มันมีทั้งเรื่องดีมีทั้งเรื่องร้ายถ้าคุณโฟกัสที่เรื่องดีมากกว่า ชีวิตมันก็จะมีเรื่องนี้มากกว่า แต่ถ้าคุณโฟกัสเรื่องที่มันแย่มากกว่า ชีวิตของคุณก็จะมีเรื่องแย่มากกว่า ซึ่งไม่ปฏิเสธนะครับว่าบางคนเนี่ยมีชีวิตที่แย่จริง มีชีวิตที่แย่มากๆเลย แต่นั่นแหละครับ ถ้ามันแย่จริงๆ มองแย่ตามความจริง มันก็ไม่เป็นไรขนาดนั้นหรอก แต่ว่าสำหรับบางคนนะครับที่เขามี mindset ที่อันตรายเนี่ยเขาจะมีอคติกับทุกๆอย่าง บางครั้งชีวิตเขาไม่ได้เจอเรื่องเลวร้ายอะไรขนาดนั้นหรอก บางครั้งเรื่องที่เขาเจอเนี่ยมันเป็นเรื่องเบสิกที่ต้องเจอในชีวิตด้วยซ้ำแต่เขาก็จะรู้สึกท้อแท้แล้วรู้สึกว่ามันไม่ดีเลยไอ้สิ่งเนี้ยมันไม่ดีเลย จริง ๆ แล้วเนี่ยมันไม่ดีเพราะเขาคิดว่ามันไม่ดีต่างหากข้อที่ห้านะครับข้อนี้อันตรายเหมือนกัน คือการโทษคนอื่นก่อนที่จะโทษตัวเอง ซึ่งผมเข้าใจคุณนะว่าบางครั้งเนี่ยเราไม่ได้ผิดทำไมเราต้องโทษตัวเองด้วย ถ้าเราไม่ผิดเราก็ต้องโทษคนอื่นสิ อันนั้นเข้าใจครับผมเข้าใจเลย แต่ว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาแล้วเนี่ยอยากให้มองตัวเองเป็นอันดับแรกมันจะดีกว่า มองตัวเองไว้ก่อนว่าเราทำอะไรผิดหรือเปล่า เราพลาดตรงไหนหรือเปล่า มันถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา เราต้องแก้ไขตรงไหนหรือเปล่าถ้ามันเป็นสิ่งที่เราแก้ไขได้ก็ดี และถ้ามันเป็นสิ่งที่เราผิดจริง ๆ และเรารู้ตัว เราก็จะได้มีโอกาสไปแก้ไข มีโอกาสได้ไปขอโทษสิ่งที่เราทำผิด แต่ถ้าเราโทษคนอื่นไปเลย ไม่นำมาคิดเลยว่าตัวเองเป็นส่วนที่ทำให้เหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นหรือเปล่า คือไม่ได้นึกถึงเลยว่าในมุมมองตัวเองเนี่ยจะเป็นคนที่ผิดหรือเปล่า แต่ว่าโทษคนอื่นไว้ก่อน แบบนี้เนี่ยถ้าทำบ่อยๆ มันจะติดเป็นนิสัยครับ เวลามันติดเป็นนิสัยเนี่ย มันจะทำให้คุณเนี่ยเป็นคนที่นิสัยเสียครับผม บางครั้งคุณผิดจริงๆ แต่คุณไม่รู้ตัวว่าคุณไม่ยอมรับผิด มันมีคนแบบนี้จริงๆนะครับ ซึ่งบางครั้งเนี่ยเขาก็ไม่ได้รู้ตัวเลยว่าเขาเนี่ยเป็นคนผิด แต่เขาไม่ยอมรับผิด แล้วเขาก็โทษคนอื่น และเขาก็ปักใจเชื่อเลยว่าคนอื่นเป็นคนผิด เพราะเขามีความเชื่อแบบนั้นไปแล้ว ซึ่งความเชื่อเนี่ยเหมือนที่ผมบอกมันเป็นเหมือนเลนส์ที่มองโลกใบนี้ ถ้าเขาเชื่อว่าเขาไม่ผิดเนี่ยถึงเขาเป็นคนผิด เขาก็ไม่ผิดอยู่ดีครับผม ยังไงก็ลองเช็คกันหน่อยนะครับว่าใน ห้า ข้อนี้เนี่ยคุณมี mindset ที่อันตรายอยู่กี่ข้อ ถ้าคุณรู้ตัวว่าคุณเนี่ยมีความคิดแบบนี้อยู่ มี mindset แบบนี้ คุณควรที่จะรีบแก้ไขตั้งแต่ตอนนี้เลย มันเป็นโชคดีของคุณแล้วที่ได้มาเจอคลิปแบบนี้ มันเป็นโชคดีแล้วจริงๆครับผมอยากให้คุณแก้ไขเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นของคุณนะครับยังไงคลิปนี้เนี่ยน่าจะมีเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันจนจบนะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบายครับผม